นี้นะจะไม่ได้เขียนลงไปเลยไปตรงแบบตรงแปรงตรงเนี้ยทุกคนให้มันเข้าไปในซอกแปรงให้มันเข้าไปในเงี้ยขอบหน้าอะไรเงี้ยคือสีมันจะค่อยๆกลืนไปด้วยกันนะทุกคน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ BOY KANTAWIT Channel นะครับ ดูดีใจเนาะดูตื่นเต้นอยู่คนเดียวลุควันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ คือไม่ได้แบบว่าปกปิดแบบเนียนมากอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็จะช่วยช่วยให้เราแบบดูดีขึ้นอะไรเงี้ยครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้แหละก็จะเป็นประมาณนี้ลุคก็จะเป็นประมาณนี้ครับสามารถแต่งได้แบบครอบคลุมจักรวาลเลยอะจะแต่งไปทำงานก็ได้แต่งไปเรียนก็ได้ everyday look ทุกมีงานมีงานแต่งเพื่อนอย่างเงี้ยอยากจะแบบให้ตัวเองดูดีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยเครื่องสำอางเซเว่นนะครับไม่รอช้าแล้วกันนะครับอยากให้คลิปนี้มันกระชับที่สุดเนาะได้ประโยชน์รวดเร็วที่สุดนะครับผมไม่เว่นเวอร์อะไรทั้งนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างวิธีการจัดการกับผลิตภัณฑ์ยังไงบ้างมีวิธีการแต่งยังไงบ้างนะครับลงอะไรก่อนหลังก็ไปดูกันเลยนะครับ กลับมาเจอกันที่หน้าศพหน้าศพหน้าศพรดน้ำเลยอ่ะรดน้ำเลยกลับมาเจอกันที่หน้าสดนะครับผมอ่ะก่อนที่จะไปแต่งหน้าก็ลงสกินแคร์อะไรต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะครับมาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับก็ไปกันที่กันแดดก่อน ซึ่งตัวนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ชายเหมือนกันเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่แห้งซึมไวแล้วก็คุมมันก็ทาเป็นแบบเหมือนกันแดดทั่วไปแหละทุกคนไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรที่แบบว่า ก็ทาไปโบะหนึ่งโบะสอง นะฮะ แล้วคือมันไม่ได้ช่วยให้สีผิวเราแบบเนี่ยทุกคนเห็นไหม หายซึมหายไปเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆปึ๊บ เสร็จปั๊บนะฮะ
ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของรองพื้นนั่นเองนะครับที่บอยเลือกมาใช้ก็จะเป็นตัวนี้เลยตรึงเป็น เมเบอลีน Fit Me นะครับผมก็เป็นตัวดังนั่นแหละคือตัวนี้เป็นรองพื้นที่เบาสองปกปิดสามช่วยควบคุมความมันดีโดยส่วนตัวใช้แล้วชอบแล้วก็มีติดโต๊ะเครื่องแป้งอยู่แล้วแต่ซึ่งไม่ใช่เป็นแบบซองแบบนี้เป็นแบบขวด ซึ่งสีที่บอยซื้อมาจะเป็นสีหนึ่งสองแปดนะครับแล้วก็ซื้อมาอีกสีหนึ่งซึ่งเป็นสีสองสองแปดนะครับซึ่งสีเนี้ยสีที่เข้มสีเนี้ยคือจะมาลงทั่วหน้านะครับส่วนสีเนี้ยก็คือจะมาทำเป็น contour ง่ายๆแหละครับทุกคนก็เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเนื้อก่อน เห็นไหม อืมแล้วก็แต้มเป็นที่ใบหน้าของเราไม่ต้องเยอะอะทุกคนโดยเฉพาะตรงหน้าผากอะแค่แบบนิดเดียวพอจมูกนิดเดียวพอแค่นี้พอและเดี๋ยวขาดเหลือยังไงค่อยมาบิ้วเก็บทีหลังนะครับในเรื่องของรอยสิวในเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันเนี้ยลุคของวันนี้จะเป็นการให้แบบแต่งให้มันดูดีขึ้นอะเนาะไม่ได้แต่งให้มันแบบว่าเนียนกริบเนียนกริบ นะแล้วคือเขาให้ผิวที่เป็นแบบธรรมชาติมากอะทุกคนซึ่งวันนี้บอยจะไม่ได้ปิดรอยให้มันมิดอะไรขนาดนั้นนะคือว่าจะให้มันแบบเป็นลุคที่ค่อนข้างเผยผิวนิดนึงอะกระจกมัวมากตอนนี้เดี๋ยวก็จะบิวนะครับเดี๋ยวบอยจะบิวช่วงแบบช่วงรอยสิวช่วงอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มแทนคอนซีลเลอร์ไปเลยนะครับในรองพื้นตัวเดียวนี่แหละแล้วก็ใต้ตาด้วยอะ
ในช่วงที่มีรอยเงี้ยทุกคนทุกคนก็กดกดเข้าไปเงี้ย ค่อยๆกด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 เข้าไป ให้มันซึมไปกับผิวอะอืม เป็นการบิวแบบบิวเพิ่ม ตอนแรกก็คือทาบางๆไปก่อน ชั้นหนึ่งแล้วก็ตรงไหนที่มีรอยอะไรเงี้ยก็ค่อยๆเก็บเอาจะดีกว่าดีกว่าแบบเหมือนแบบว่าทาชั้นแรกแล้วเฮ้ยมันแบบมันไม่ปกปิดอะไรอย่างเงี้ยทาอีกชั้นหนึ่งเนี้ยคือมันก็จะยิ่งเพิ่มความหนาเข้าไปเนาะนะครับขั้นตอนต่อไปบอยก็จะใช้เป็นรองพื้น เมเบอลีน Fit Me นี่แหละแต่ว่าเปลี่ยนสีให้เข้มขึ้นนะครับก็คือเป็นสีสองสองแปดเราก็จะเอาสีเข้มเนี่ยมาใช้เป็นแบบว่าคอนสร้างแบบเงาแสงและเงาของหน้าอะไรเงี้ยเนี่ยครับ warm ๆก่อนสังเกตว่าสีมันค่อนค่อนข้างเข้มนะ tap ลงไปตรงแบบ สันจมูกที่เราจะแบบเพิ่มมิติให้เขาอะและยิ่งเป็นยี่ห้อเดียวกันอย่างเงี้ยนะเรารู้สึกว่ามันจะมีความเนียนเข้าหากันได้แบบได้ดีอะไม่รู้สิรู้สึกอย่างนั้นอะ ค่อยๆนะเห็นไหมเห็นปะ สีเข้มขึ้นมานิดนึงแบบนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ทาทาแบบช่วงกรอบหน้าค่อยๆกด นะครับ แล้วก็เนี่ยเฉดตรงจมูกเห็นไหม มันก็จะมีสีความแบบความเข้มขึ้นนะตรงเนี้ยเออเป็นการแบบ contour ไปในตัวเงี้ยครับโดยใช้แบบว่าผลิตภัณฑ์ตัวเดียวกันแต่แค่ต่างสี ปิดเมงกรอบนุ่งกรอบหน้าอะไรเงี้ยคือสีมันจะค่อยๆกลืนไปด้วยกันนะทุกคน อืมต่อมา ในส่วนของแก้มนะครับก็จะใช้เป็นตัวนี้ sis to sis นะครับผมนั่งทาปากแล้วก็ทาแก้มแต่ในวันนี้เราจะมาทาแค่แก้มเฉยๆเพื่อเพิ่มความแบบชมพูละเลื่อละเลื่ออะไรมันจะได้ไม่แบบไม่ซีดเกินไปเนาะไม่งั้นเดี๋ยวหน้าเรามันจะแบบจืดไปหน่อยเป็นสี Honey Rose นะครับเบอร์สิบเอ็ดนี่อย่าแต้มไปที่แก้มเลยนะเอาออกมาไปนี่ก่อนแล้วแล้วเอานิ้วมือของเรานี่แหละแต่แต่จะได้อย่างนี้แล้วก็ค่อยๆอย่าอย่ารีบร้อนนะค่อยๆแตะไปที่หน้าแก้มให้มันแบบ ละเลื่อละเลื่อให้มันดูมีแบบแก้มเรามีสีอะทุกคนย้ำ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 ก็จมูกนิดนึงปลายจมูก ก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหมครับมันจะมีความละเลื่อละเลื่อนิดๆอะมีความชมพูชมพูอมชมพูนิดๆอย่างเงี้ยนะครับเพิ่มสีหน้าให้มันดูแบบดูดูไม่ดูไม่จืดเกินไปต่อมานะครับก็จะลงด้วยแป้งนะครับคุมมันนะครับของศรีจันทร์เนาะวิธีใช้ก็คือ นี่เลย เทลงมาตรงฝาแล้วก็เอาพับที่เขาให้มานะครับแล้วก็วนวนในถาดนี่แหละวนให้มันแบบ ให้มันทั่วทั่วเสร็จปุ๊บก็เคาะนิดนึงให้มันเหลือที่พับน้อยที่สุดอะทุกคนทาก็คือทาปกติเลยครับผม ซึ่งแป้งตัวนี้คุมมันค่อนข้างดีนะทุกคนอืมแต่สีเขาจะไม่ได้แบบขาวแบบขาวอะ สีเขาจะมีความเป็นสีเนื้อเนื้อนิดๆขั้นตอนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของคิ้วจึงตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับตัวนี้เพิ่งซื้อมาเขาก็จะมาในรูปแบบแบบนี้ มีกบผงกบเหลาอะไรพร้อมแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นหลักวิธีการใช้ของบอยนะครับถ้าสมมติว่าใช้ดินสอแบบนี้นะจะไม่ได้เขียนลงไปเลยขั้นตอนแรกเลยก็คือเอาไอเนี่ยปัดพวกเศษฝุ่นเศษแป้งต่างๆหลุดๆออกไปบ้างประมาณนี้แล้วเราก็ใช้อีกดินสอเขียนคิ้วเนี่ยฝนลงไปตรงแบบตรงแปรงตรงเนี้ยทุกคนให้มันเข้าไปในซอกแปรงให้มันเข้าไปในเงี้ยแล้วเราก็ใช้วิธีการปัดเอาแล้วเราก็แบบเอาแปรงอันเนี้ยค่อยๆฝน ค่อยๆแบบเนี้ยปัดคิ้วเราไปเรื่อยๆ เห็นไหมสังเกตว่ามันจะมีความฟุ้งๆเหมือนแบบคิ้วมันจะเข้มขึ้นกว่าฝั่งนี้ทุกคนดูสังเกตดูนะ และคิ้วที่เข้มขึ้นแล้วก็เป็นธรรมชาติด้วยนะแล้วก็ทำเหมือนกันอีกข้างหนึ่งนะครับผม ก็จะประมาณนี้นี่ก็คือทริคนิดนึงสำหรับถ้าจะใช้ดินสอแบบเนี้ยแล้วอยากให้คิ้วมันดูมันดูฟุ้งดูเป็นธรรมชาติเนี่ยก็เอามาฝนกับอีตรงเนี้ยแล้วค่อยใช้อืมต่อมานะครับก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายปากคนนี้ก็จะเป็นลิปตัวนี้เลยครับได้มาตัวนี้เป็นตัวนี้ เค เอ นะครับ Magic Lip นะครับผมอืมก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ ซึ่งลิปเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวๆอย่างนี้ทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวพอทาไปอ่ะมันจะเป็นเปลี่ยนสีเวลาทาบอยจะทาข้างในนะฮะบอยจะไม่ได้ทาเต็มปากแต่บอยจะทาข้างในอย่างเดียวแล้วค่อยๆเม้ม ทาแค่ข้างในอ่ะ ทาก่อนแล้วค่อยพูดก็ได้มั้งย้ำๆช่วงกลางปากนิดนึง แล้วก็ ก็จะได้ประมาณนี้เป็นลุคแบบชมพูชมพูเนาะดูเป็นแบบว่าเออแก้มเก้อมาแล้วก็ละเลื่อนละเลื่อนนิดหน่อยแล้วเอาผมลงแป๊บหนึ่ง จะงอยงามไม่ยอมแบบไม่ยอมตรง เสร็จแล้วเรียบร้อยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแต่งหน้าในวันนี้นะครับด้วยเครื่องสำอางเซเว่นนะครับทั้งหมดเลยนี้มีขายอยู่ในเซเว่นเนรมิตจากตอนที่ว่าก่อนที่ไม่ได้แต่งเนี่ยเอาขึ้นตรงนี้อะมาเป็นแบบนี้จากแบบนี้มาเป็นแบบนี้ คิดว่าน่าจะตอบโจทย์กับผู้ชายหลายๆคนเนาะก็ไม่ได้ว่าใช้ได้แค่ครั้งเดียวด้วยนะทุกคนเนี่ยแต่ละอันนะจะสังเกตว่าบอยเอาออกมาใช้น้อยมากเลยนะฉะนั้นนะมันใช้ได้หลายครั้งใช้ได้นานบางทีเผื่อๆใช้ได้เป็นเดือนๆเลยด้วยและยิ่งไม่ได้แต่งหน้าบ่อยด้วยนะอาจจะแบบถึงสองเดือนถึงสามเดือนอะไรเงี้ยเลยก็ได้ด้วยซ้ำไปอ่ะอืมงั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับมีอะไรก็ติชมกันได้นะครับผมใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนละกันนะครับที่มาดูคลิปนี้เนาะจริงๆไม่ใช่แค่ผู้ชายดูหรอกผู้หญิงก็ดูได้เพราะผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่อยู่ในก็ของผู้หญิงทั้งนั้นเลยสวัสดีครับ อีจังไวงานนี่ก็คือแบบมันจะหยิกไปไหนเนี่ย